มาแล้ว สวัสดีค่ะ renovate เก้าอี้ใหม่ ป้าจะขัด ใช้กระดาษทรายขัด ขัดเอาผิวหน้าเดิมออกก่อนแล้วป้าก็จะทาสี ตอนแรกป้าไม่รู้ป้าว่าจะทาสีสีเบจสีเหมือนไม้เนี่ย ไปมามาป้าเปลี่ยนใจเป็นสีขาวอีกแล้ว หลายใจ ป้าหลายใจ ดูกัน ไม่รู้จะทำอะไรวันๆว่างงานค่ะ ป้าก็หาเรื่องทำนู่นทำนี่ไป ชีวิต ชีวิตคนไทยในต่างแดน ก็มีความสุขนะคะ ป้ามีความสุขนะอยู่เนี่ย โอ้ย หิมะตก โอ้ย จะ summer อยู่แล้วก็ไม่ summer นะ มันก็ยังจะหลงมาตกอีกเนี่ย ตามใจฉันเลยนะคะ เอาที่คุณมักเลย มีสามีเป็นช่างไม้ก็ต้องทำเป็นนะคะ <laughs> ไม่เคยทำก็ต้องทำ ดูสิน่ะทาไปแล้วก็สวยเนาะ สวยนะเนี่ย ทรงมันก็โอเคเลยเนี่ยทรงทันสมัยนั้นเนี่ยสามีบอกจะทิ้งอย่างเดียวเลย เอ๊ะ ไม่เห็นคุณค่าเลยของของเก่าเลยเนาะ ยิ่งเก่ายิ่งดีนะ <laughs> ยิ่งเก่ายิ่งสวยยิ่งมีราคา เดี๋ยวมาดูตอนป้าซื้อเบาะมาใส่นะคะมันจะน่านั่งมากเลยแล้วคนคนที่บอกให้เราทิ้งนะคะจะเสียดายว่าโอ้ยฉันไม่น่าจะทิ้งเลยนะเนี่ย ทรงโอเคนะ อร่อยจริงๆค่ะบราวนี่ นี่สามวันแล้ว ไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วย อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน ดอกไม้นี่มันสวยจริงๆเนาะ อุ๊ย หอมด้วยอ่ะ ซื้อดินมาสี่ถุงยังไม่ได้ปลูกเลยอ่ะ มันหนาวอ่ะตอนกลางคืนอ่ะ จะลงผักก็ไม่ได้ลง ไม่ได้ทำบ้านให้มัน แห้งแล้วจะลงอีกรอบหนึ่ง แดด ใช้ได้ฝีมือป้าเพ็ญ นั่งได้ไหมเนี่ย ปีน เดี๋ยวลงอีกรอบ สวยไหม สามีจะทิ้งอยู่แล้ว เมียบอกไม่ให้ทิ้ง ทรงมันสวยด้วยเนี่ย หาอีกตัวไม่เจอ อยากได้อีกตัว บรรยากาศวันนี้แดดอ่อนๆ นี่ดู อยู่นอร์เวย์นี่แบบถ้าแดดออกนี่มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ยพระเจ้า มันสวยแบบแล้วมันก็ดีมากอะกับ ร่างกายกับผิวเราอะ ป้าชอบเลยนะ ป้ารู้แล้วว่าทำไมฝรั่งเขาถึงชอบแดด เพราะว่าเขาไม่ค่อยเจอแดดไง หกเดือนน่ะ เจ็ดเดือน ถึงจะได้แดดอะ สดชื่น อากาศที่นี่บริสุทธิ์มากอะค่ะ นั่งตากแดดนะคะ แล้วก็จิบกาแฟร้อนๆกับคุกกี้แสนอร่อย โอ้ย มันสุดยอดจริงๆ <laughs> กระดอกไม้สวยๆเนาะ ชื่นใจ เห็นแล้วมันก็ชื่นใจ ความสุขของป้าเพ็ญ ในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ อืม อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขนะคะ ถ้าเราไม่แบบไม่คิดลบอะ เราคิดบวกไว้ จะสุขจะทุกข์เราก็ยิ้มอย่างเดียว ความสุข ของคนเรา อายุคนเรามันสั้น เนาะ หาความสุขให้ตัวเองดีกว่า ภูมิใจเก้าอี้ตัวเอง เดี๋ยวสามีกลับมาต้องตกใจ ยังเหลือหิมะอยู่นู่น มันจะหมดยังไงอ่ะ วันนี้มันทำท่าเหมือนจะตกอีกแล้วหิมะ แต่มันแค่ตกนิดๆหน่อยๆ แต่แถวเหนือน่าจะยังตกอยู่มั้ง อากาศนอร์เวย์เนี่ย มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาจริงๆ นี่แหละความสุขในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีของป้าเพ็ญนะคะ ไม่เอาอะไรมากเราอยู่กับคนที่เขารักเรา ไม่ใช่เราอยู่กับคนที่ เรารักเขานะ เราอยู่กับคนที่เขารักเรา จะมีความสุขมากกว่าที่เราต้องอยู่กับคนที่เรารักเขาแต่ไม่รู้เขารักเราหรือเปล่า จะมีความสุขหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นคิดเยอะ รักตัวเองเยอะๆนะคะ บางครั้งเหนื่อยมาเยอะ ก็หยุดพักแล้วคิดอะไรสักหน่อย ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ทาสีต่อ <chuckles>